สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มารีวิวกันอีกแล้ว วันนี้เราพาน้องใหม่ค่ะ เป็น Toyota Yaris Ativ ปี สองพันยี่สิบสี่ จดปี สองพันยี่สิบสี่ แท้นะคะ คันนี้เป็นสีขาวมุกค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยจากโรงงานนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ ที่สำคัญเป็นตัวท็อป เป็น Premium Luxury ภายในเป็น two-tone ดำแดงแบบนี้เลย สำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เบรกมือเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ หน้าจอทัชสกรีน พวงมาลัยได้ไปแบบมัลติฟังก์ชันเลย และเลขไมล์ของคันนี้ค่ะ วิ่งไปแค่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง รับประกันเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ภายในสวยหรูดูแพงจริงๆ เรามาดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ มีที่วางแก้วด้านหลังให้ด้วยสำหรับตัวท็อป Yaris Ativ คันนี้ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังค่ะ สีแดงทางด้านหน้าและด้านหลังเลย ต้องบอกเลยว่าภายในหรูหรากว้างขวางมากจริงๆ สำหรับคันนี้ใหม่ทุกจุดเลยค่ะ ลูกค้าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน มาดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ที่เก็บของไม่ธรรมดานะคะ กว้างขวางสามารถจุของได้เยอะค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากเข้ามารับชมรถของเราสามารถเดินทางเข้ามาได้เลย ร้านสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์อยู่จังหวัดนนทบุรีนะคะ เปิดทุกวันเลยค่ะ แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่ง ลูกค้าท่านใดอยู่แถวนนทบุรีสามารถเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วง ลงสถานีบางกระสอทางลงที่หนึ่งได้เลยนะคะ มากันต่อที่เครื่องยนต์กันดีกว่าค่ะ สำหรับ Yaris Ativ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ เบนซิน สำหรับรถนะคะ ทางร้านสหยานยนต์ของเราไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีไฟไหม้ ไม่มีน้ำท่วมและเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบุในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะคะ สวยจริงๆสำหรับคันนี้ทั้งภายนอกภายในและตัวเครื่องเลย มากันอีกครั้งค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris Ativ ปี สองพันยี่สิบสี่ เครื่อง หนึ่งจุดสอง เบนซิน เป็นตัวท็อป Premium Luxury ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อมาตามช่องทางของหน้าเพจสหยานยนต์นนทบุรีได้เลย วันนี้สวัสดีค่ะ